ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอด duangpayakorn นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจารย์จากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ เจาะลึกค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเกิด แล้วก็เป็นลำดับของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ดวงชะตาเน้นนะคะในเรื่องของความรักของคุณประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร ขอให้ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อาจารย์ใช้การ์ดจิตเดิมแท้หรือไพ่จิตเดิมแท้นี้ในการทำนายดวงชะตาเจาะลึกด้านความรักให้กับคุณในเดือนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์จะสับไพ่เก้าครั้งแล้วก็เลือกไพ่นะคะมาสองใบ ก็ให้คุณเลือกนะคะว่าคุณเลือกหมายเลขใดและหมายเลขนั้นก็จะเป็นคำทำนายนะคะ ด้านความรักให้กับคุณประจำเดือนพฤศจิกายน อาจารย์จะเลือกมาสองใบ ใบที่หนึ่งหรือใบที่สอง ท่านใดที่ฟังอยู่นะคะ พิมพ์ตัวเลขได้เลยค่ะว่าคุณเลือกหมายเลขใดเพื่อรับคำทำนายด้านความรักเจาะลึกในด้านในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่นะคะ คำทำนายดวงชะตานะคะ ด้านความรักเจาะลึกของคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ อันนี้คือใบที่หนึ่งนะคะ ท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะ และก็ท่านที่เลือกหมายเลขสองคือใบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าดวงชะตานะคะเจาะลึกด้านความรักของคุณของท่านที่เกิดวันเสาร์ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะอ่ะ อันนี้คือหมายเลขหนึ่งอันนี้คือหมายเลขสองคำทำนายดวงชะตาด้านความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หมายท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ ข้อความหน้าการ์ดนะคะ คุณได้ข้อความว่าโลกของฉันนั่นหมายถึงว่าเรื่องความรักค่ะสำหรับคนที่มีคู่และคุณเลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะ ช่วงนี้ความรักเหมือนว่าต่างคนต่างมีโลกของตัวเองต่างคนต่างอยู่ค่อนข้างจะปิดกั้นไม่ได้เปิดรับเท่าไหร่ หรือไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายในสิ่งที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจ หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงการทบทวนความรู้สึกความสัมพันธ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นหรือเคยมีมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะคะ ทบทวนแล้วก็ตัดสินใจด้วยความรอบคอบ นึกถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจเยอะๆนะคะ เพราะบางครั้งถ้าเราเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะทำให้ทิศทางความรักของคุณนะคะมีทิศทางที่ลงตัวได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ เรียนรู้เปิดใจหากว่าท่านต้องการไปต่อหรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคง หรือปรับความเข้าใจก็ต้องเรียนรู้เปิดใจคุยกันค่ะ นี่คือคำทำนายของคุณนะคะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่เลือกหมายเลขหนึ่งคนมีคู่นะและสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดความหมายก็คือช่วงนี้ยังไม่ค่อยเปิดใจรับใครเท่าไหร่ หรือมีใครเข้ามาคุณก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังดูปิดกั้นอยู่ ยังพอใจในความเป็นตัวตน หรือปรารถนาสิ่งใดก็จะเติมเต็มความสุขให้ตนเองก่อน เพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของความรัก ของคนโสดยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ในเรื่องการเปิดใจเรียนรู้ในเรื่องของความรู้สึกของคนต่างๆที่กำลังแสดงออกและมีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้คือคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะเหมือนกับว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวของคุณเองในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ต่างๆที่ผ่านมานะคะปรับแก้คือให้เปิดใจเรียนรู้กับสถานการณ์ต่างๆหรือสิ่งที่ได้รับมาเพื่อปรับเปลี่ยนให้เป็นไปในเส้นทางที่เราปรารถนาและรอคอยในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ค่ะต่อไปค่ะท่านที่เลือกหมายเลขสองคือใบนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ที่เลือกหมายเลขสองค่ะคุณได้ข้อความว่าวางแผนค่ะได้มาถึงว่าท่านที่เลือกหมายเลขสองนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะคุณกำลังอยู่ในช่วงการพูดคุยสื่อสารเจรจาอาจจะเป็นช่วงของการปรับความเข้าใจ อาจเป็นช่วงของการช่วยเหลือเติมเต็มกันในเรื่องการงานหรือพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีอะไรบางอย่างกำลังก่อร่างสร้างตัวกำลังทำให้ชีวิตครอบครัวชีวิตความรักหรือความสัมพันธ์มีความมั่นคงเติบโตเน้นเรื่องการพูดคุยเน้นเรื่องการวางแผนเน้นเรื่องการเปิดใจเหมือนหันหน้าคุยกันแล้วก็เปิดใจกันทุกๆเรื่องเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เน้นว่าคุณกำลังอยู่ช่วงการติดต่อเนาะเรียนรู้กันค่ะแนวโน้มอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนมีคู่นะคะคนโสดนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์หรือเรื่องหมายเลขสองนะคนโสดคุณได้วางแผนหมายถึงคุณกำลังติดต่อสื่อสารกำลังมีคนคุยคุยอยู่นะคะคุยแล้วรู้สึกพึงพอใจรู้สึกว่าเขาเข้ามาเติมเต็มเราในเรื่องของการให้คำแนะนำต่างๆให้ช่องทางให้โอกาสหรือเป็นที่ปรึกษาให้กำลังใจอยู่เคียงข้างเราในเวลาที่เราต้องการคำแนะนำแนะนำในเรื่องต่างๆทำให้คนรู้สึกประทับใจอ่ะนะคนคุยคุยอยู่มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์จากคนคุยกลายเป็นคนจริงได้นะคะหรือใครกำลังมองหาคนที่ต้องการที่จะเข้ามาสานต่อมาส่งเสริมหรือมา support หัวใจคุณจะได้เจอคนคนนั้นจากการงานจากการประสานงานจากการพูดคุยจากการติดต่อจากการเจรจาเรียกได้ว่าความรักคนมีคู่และคนโสดสำหรับคนเกิดวันเสาร์ที่เลือกหมายเลขสองค่อนข้างดีนะคะเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้เปิดใจศึกษากันและการทิศทางความรักมีความมั่นคงเติบโตค่ะไม่เป็นไรนะคะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองหากคุณต้องการปรับเปลี่ยนทิศทางความรักให้มีทิศทางที่ดีขึ้นให้พิมพ์หมายเลขเก้านะคะแชร์และแบ่งปันออกไปเพื่อน้อมรับคำทำนายในส่วนที่ดีเพื่อปรับเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆให้กลายเป็นดีให้เป็นความรักที่ปรารถนาเป็นความรักที่สมหวังเป็นความรักที่รอคอยและเป็นการเริ่มต้นที่ดีในช่วงเดือนนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแชร์และแบ่งปันไปนะคะพิมพ์เก้าด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงเดือนหน้าเนี่ยกลับมาเจาะมาพบในเรื่องของเจาะลึกดวงความรักของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเกิดใหม่นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ